สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคน พี่น้องมื้อนี้ข่อยก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะค่ะที่จะอยู่อีสานเนาะค่ะวันสุดท้ายก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อกำหนดการที่จะไปกรุงเทพจ้ะพี่น้องยังบ่ได้กลับอเมริกาเด้แต่จะว่าแต่จะไปอยู่กรุงเทพก่อนประมาณสิบคืนพี่น้องเพราะว่าต้องไปทำธุระอีหยังอีกหลายๆอย่างอยู่กรุงเทพเนาะค่ะพี่น้องก็เลยจองอ่าโรงแรม มันบ่แม่นโรงแรมหรอกพี่น้องเป็นคล้ายๆว่าอพาร์ตเมนต์เนาะอยู่ที่กรุงเทพอยู่แถวกิ่งแก้วไว้กะมื้อนี้ก็สิเดินทางออกไปประมาณอ่าสี่โมงสี่โมงแลงว่ารถทัวร์ออกทุ่มครึ่งพี่น้อง เตรียมกระเป๋าค่ะ เตรียมกระเป๋าไปเลยบัดนี้ก็ไปอยู่กรุงเทพอยู่ประมาณสิบมื้อก็จะเลยไปอเมริกานี่ค่ะพี่น้องให้เบิ่งกระเป๋าสองคนกล่องนั้นบ่แม่นเด้อค่ะ อันนั้นของไอ้ใหม่นะอันนั้นของข่อย อันนั้นของข่อยสองนะคะพี่น้องแล้วสิเปิดให้เบิ่งมาเปิดให้เบิ่งแล้ว กระเป๋าข่อยเพราะว่าเรามาแล้วเดี๋ยวเราสิจ่มให้ข่อยเพราะว่า กระเป๋าข่อย
Two thousand bucks.
ฮะ
Give me a buzz.
You need to pee a lot.
So I feel good.
You need to pee a lot.
This I'm gonna put in the freezer and take it with me on the bus.
หัวว่าอัน หัวว่าสิเดินทางยังสิไปซื้อน้ำกินหลาย
I bought you. Which one's better?
อืม
Huh? This one's better?
อืม
You can have it.
Stop. <laughs> ฉลาดปานหมา
Tastes good?
I don't know. I never tried that before.
Try.
No.
It's good. No, try.
อันนี้มันเป็นโสมพี่น้อง
Yeah.
โอ้บ่แซ่บ
Yeah, it tastes like they put dirt in there and some sugar water.
อืม มันเป็นคล้ายๆโสมข่อยกำลังว่าสิเปิดให้หมู่เจ้าเบิ่งเขาว่าเปิดแล้ว เพราะว่าข่อยเอาไอ้เสื้อผ้ามีอยู่เครื่องหนึ่งค่ะบ่ถึงเครื่องซ้ำส่วนมากจะโปรตีนกับโกโก้เขาจะไปกินพี่น้อง อันซุ่มที่เหลือก็มีผู้ใดสิสนใจสิสั่งก็สั่งได้เด้อตัวนี้สิฝากแม่ขายเนาะค่ะสิฝากแม่เวลาไผสั่งสิให้เราแพ็คส่งอยู่นี่ให้นะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าไปอั่นเครื่องว่าติ ไปเครื่องน่ะ <laughs> ไปเครื่องน่ะมันอันนี้พี่น้อง ไปเครื่องมัน มันอยู่ไกลมันอยู่อุบลเนาะก็บ่อยากให้พ่อเพิ่นไปส่งเพิ่นลำบากขับรถไปไกลพี่น้อง แล้วจะลำบากขับรถไปไกลสงสารเลาเลาก็เฒ่าแล้วเลาอยู่หลายแล้วขากลับมาย้านมันมืดทางเลาหั้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกข้อยก็มักนั่งรถทัวร์เพราะรถทัวร์ของอ่าบริษัทนี้มัน
Why are you sitting here? It's so hot, and I just moved the blanket for you outside, and you want to sit in here in the oven. Why do you want to sit in here?
Uh, take video first, then I go.
อัน
You get put, you spend, she spent two hours putting on makeup. She take a shower, she get all dressed nice, and now she wanna sit in an oven when all you have to do is go outside. It's nice and cool outside.
เว้า เป็นเป็น
That's where I'm going. You gonna sit in here in the oven
อืม อืม
and cook, smoke?
yeah yeah เว้าเป็นเป็นเมื่อคืนก็มาชวนข้อยเว้านั่งประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งพี่น้องข้อยก็นั่งเล่นโทรศัพท์
You don't want this?
ข้อยก็นั่งเล่นโทรศัพท์ข้อยก็เพิ่นก็มาเว้ากับข้อยเพิ่นเว้าเรื่องประวัติศาสตร์อ่าอิหยังเพิ่นเนาะเบิ่งประวัติศาสตร์ประเทศอเมริกา
America.
อเมริกา
Anytime she says Farang, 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 or America, that's the only two words I understand. When when, when they're talking, they're in the truck and they're talking to her. She's talking to her family, her mother, her father, and then she say Farang, Farang, and I start, and I look over. I'm like, what are you, what are you telling them?
เข้าใจแต่คำว่าฝรั่งกับอเมริกาถ้าหากเขาว่าคำว่าฝรั่งเสียหรือว่าอเมริกาเพิ่นจะรู้ว่าเราเว้าเรื่องเรื่องของเพิ่นน่ะพี่น้องโลดว่าคำอื่นนี่เราจะฟังบ่รู้เรื่องเนาะค่ะเป็นหยังคือไปรถทัวร์ว่าติเออมาเว้าให้ฟังใหม่คือว่ารถทัวร์มันก็มีคือว่ามันมีหลายหลายแบบที่ข้อยมักมันมีมันมีมันมีไอ้สไตล์ที่ข้อยมักว่าซั่นเถาะคือว่ารถทัวร์ตัวนี้มันมันมาขึ้นกับอ่าภาคอีสานใหม่ของไอ้สมบัติทัวร์น่ะพี่น้องผู้ใดเคยนั่งสมบัติทัวร์เนี่ยรถเขาจะกว้างแล้วก็จะถ่ายเบิ่งอยู่ดอกตอนขึ้นตอนขึ้นบนบนรถบัสเนาะรถเขาจะกว้างแล้วก็ปรับเอนนอนได้สบายแล้วก็อันใหม่ค่ะพี่น้องใหม่รถก็ใหม่จั่งซี้นะแล้วก็ราคาถูกพร้อมพี่น้องจองไปสองคนแค่พันพันห้าสิบบาทคนละห้าร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะค่ะพี่น้องบัดทีนี้ไปไปเครื่องบินน่ะสงสารพ่อเลาต้องขับรถไปไกลอยู่อุบลกว่าเลาสิขับมาอีกเนาะเลาก็อายุหลายแล้วแล้วก็พวกข้อยแบบชอบนั่งแบบชมทิวทัศน์นะพี่น้องชมทิวทัศน์ก็เคยไปแล้วในกรุงเทพอะนั่งรถทัวร์ไปรู้สึกว่าชอบเพราะว่าเพราะว่ารถทัวร์บริษัทนี้มันมันมันกว้างพี่น้องรถมันกว้างรถมันสะอาดรถมันเขาบริการดีก็เลยไปรอบนี้ก็เลยจองตั๋วรถทัวร์รถทัวร์ไปลงอ่าอ่าศูนย์ศูนย์วิภาวดีเนาะศูนย์รถอันนี้เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอยู่ดอกว่ามันเป็นแบบใดสำหรับผู้ใดที่อยากตัดสินใจจะไปรถทัวร์หรือว่าจะไปเครื่องบินเนาะค่ะพี่น้องก็ก็บ่รู้ว่าถึงจักโมงถึงฮอดไวอยู่พี่น้องฮอดไวอยู่เพราะว่าเขาจอดแค่ครั้งเดียวเนาะครั้งเดียวแค่ยี่สิบนาทีไปแล้วบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง <laughs> เพราะเลาสิฮ้ายข้อยพี่น้องเพราะว่าเลาบ่ให้เอาเราเราเป็นคนที่แบบว่าห้ามเอาอิหยังของกินใส่ในกระเป๋าว่าย้านเขาย้านเขาเป็นกฎของอันนั้นนะเพิ่นไอ้ใหม่จั่งซี้ไอ้ใหม่เพิ่นสิแบบว่าเป็นกังวลกับเรื่องการแพ็กกระเป๋าไปกลับมากๆทุกอย่างนี่ห้ามเอาใส่กระเป๋าที่แบบเขาของอยากของกินนั้นก็เอาใส่ได้อยู่ดอกแต่ว่าเลาเป็นคนแบบว่าจั่งใดล่ะ เป็นคนแบบว่าต้องแบบกดเนี่ยพี่น้องเสื้อผ้าข่อยยัดใส่ เนี่ย แม่นเบิดได้นี่เสื้อผ้าเอาใส่ของบุ๋มแต่ว่าย่านมันแตกอันนี้ ผ้าอนามัย <laughs> แล้วกับพี่น้อง แค่นี้ล่ะเดี๋ยวเราสิเข้ามาก่อน ข่อยจะไปกินข่อยล่ะพี่น้องเอาไปก็เพราะว่ามัน ส่งไปมันก็แพงเนาะส่งไปก็โอ้ยคันค่าส่งมันขึ้นค่าส่งมันขึ้นเพิ่มอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท แล้วที่เหลือถ้าบ่มีคนสั่งอ่ะให้แม่ส่งไปให้กินน่ะพี่น้องว่ากระเป๋าข่อยมันเต็มแล้ว ใหญ่นี่บ่นั่งนั่งข้างนอกย้านเจ็บดัก อากาศเย็นอยู่สองมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ร้อนอีกแล้ว สองมื้อมื้อวานนี่มื้อก่อนใส่เสื้อแขนยาวเด้ แดดแดดแดดอีกแล้วนี่เริ่มร้อนอีกแล้วมันเย็นได้บ่กี่มื้อดอกเย็นได้ใส่เสื้อแขนยาวเบิดมื้อเบิดเว็นนี่อยู่มื้อหนึ่ง มื้อที่สองมาก็ค่อยแบบบรรเทาลงบ่ค่อยบ่ค่อยร้อนบ่ค่อยเย็นปานใด นะคะพี่น้องเนี่ยอากาศจะเริ่มเริ่มจะร้อนมาอีกแล้ว <laughs> ที่เจ้าของเว้าอะนะ
อาการมันก็จะประมาณว่าอยากอะสามวันเจ็ดวันมันมันหัก
แค่นี้ล่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้เบิ่งอีกตอนไปฮอดอ่า ฮอดอ่าบขสเนาะอันเดชอุดมมาล่ะนั่งรถทั้งรถทัวร์พอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ